สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับก็วันนี้ผมมา renovate ห้องในการแคสเกมหรือสตรีมเกมใหม่ของผมด้วยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันไปยาวๆว่า เราจัดมาแล้วจะสวยขนาดไหนจากเดิมก็ รกมากอะดูสายดิระโยงระยางเดี๋ยววันนี้เราต้องมาจัดใหม่กันแล้วครับเพราะว่ามัน ยุ่งเหยิงซะเหลือเกินเนาะ <laughs> โอเคเดี๋ยวมาดูกันไปยาวๆครับก็ การจัดของผมก็ใช้ในการสตรีมเกมเนาะก็ใครยังไม่รู้ว่าผมสตรีมในช่องทางไหนเนาะเดี๋ยวก็ จะทิ้งลิงก์ไว้ได้ใต้ description เนาะก็การสตรีมของผมก็จะส่วนใหญ่จะเป็น FIFA Online สี่ เป็นหลักนะครับก็จะ มีการสตรีมใน Facebook บ้างใน Facebook ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเกม ROV หรือ PUBG แล้วแต่โอกาสนะครับ ก็เป็นเกมพวก MOBA อะไรพวกนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเรา ไปเรื่อยๆกันเลยดีกว่า โอเคเดี๋ยวไปด้วยความเร็วแล้วตอนสุดท้ายผมจะมาให้ดูว่า ผมจัดเสร็จแล้วมันจะสวยขนาดไหนก็ดูว่าตอนนี้เป็นห้องโล่งๆเนาะโอเคเดี๋ยวพบกัน ไปกันยาวๆเลยไป ก่อนอื่นเลยครับก็ที่ผมจัดใหม่เนื่องจากว่าตอนแรกผม หันเก้าอี้เห็นให้ด้านหลังผมอะชนกับฝาผนังเนาะแต่ว่า ทำให้ห้องที่ผมอยู่เล็กๆมันแคบลงไปครับก็ห้องที่ผมอยู่มันก็คล้ายๆกับ หอพักเนาะใครเคยอยู่หอพักก็จะรู้ครับว่าห้องนึงมันจะแคบแค่ไหนเนาะแต่ว่าห้องของผมก็ประมาณ หอพักสองห้องติดกันเนาะมันก็ จะกว้างนิดนึงแต่ว่ามีโต๊ะอันนึงถ้ามันไปวางขวางก็ไม่สวยครับเลยต้องจัดใหม่แหละครับก็ จัดใหม่สายเยอะมากครับสำหรับนี่เพราะว่าอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีพวก ไมค์คอนเดนเซอร์เนาะมี phantom power ที่ต้อง boost ไฟเข้ากับไมค์เนาะในการสตรีมเกมไม่งั้นเสียงไมค์เราจะเบามาก แล้วก็จอ จอมีสายเยอะมากครับแล้วก็มีไฟให้ความสว่างกับใบหน้าของเราตอนเราสตรีมเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็สายไฟเราต้องเก็บเป็นระเบียบครับแต่ว่าหลังจากจัดเสร็จตอนนี้ยังไม่เป็นระเบียบนะครับเนื่องจากสายเคเบิลหมดเนาะเพราะว่าเราต้องเอามารัด เอาไว้เนาะตอนนี้ก็ตั้งลำโพงครับแล้วก็เอา ลำโพงนี่ไม่ได้เสียบกับคอมโดยตรงนะครับเอาเป็นที่ฐานรองไฟเฉยๆเพราะว่าไฟมันต่ำไว้ตรงนั้น แล้วก็ลำโพงนี้จะเอาไว้ฟังเพลงตอนเสียบกับมือถืออย่างเดียวนะครับเพราะว่า อันที่ผมเสียบจากคอมส่วนใหญ่ผมจะใช้เอ่อเป็น หูฟังของ iPhone ครับในการตัดต่อการเล่นเกมอะไรเนาะก็มันไม่ยุ่งยากละเกะละกะครับ แล้วก็เวลาสตรีมอ่ะถ้าเปิดใส่ลำโพงอ่ะเสียง donate มันจะออกไมค์ครับมันจะดังเกินไปครับทั้งห้องเลย ก็ตอนนี้ก็ประกอบโน้ตบุ๊กอยู่ครับก็มี หูฟังสำหรับโน้ตบุ๊กครับก็อันนี้เป็นหูฟัง gaming มีไมค์ในตัวด้วยแต่อันที่ใช้ตัดต่อแล้วใช้ในเครื่องคอมพิวเตอร์จริงๆก็จะเป็น หูฟัง iPhone ครับ นี่ดันดันโต๊ะเข้าไป ทำอะไรกันต่อครับตอนนี้ลากสายดึงสายเก็บสายครับแต่ว่ามันต้องมี cable tie ในการรัดเนาะ เป็นการ renovate ห้องแต่งเกม สองพันยี่สิบเอ็ด ของผมใหม่นะครับ อุปกรณ์ก็รวมเบ็ดเสร็จทั้งโต๊ะถ้าไม่รวมของ ไม่รวมเครื่องโน้ตบุ๊กก็ประมาณ สองหมื่นห้าพัน เนาะ ที่จัดเนาะ ก็สเปคคอมนี่สั่งแยกชิ้นมาครับสั่งจาก Lazada มาเกือบทั้งหมดแล้วก็เอามาประกอบเองครับก็คน คนที่สอนประกอบคอมใน YouTube มีเยอะแยะครับแล้วก็โต๊ะก็ซื้อจากเอ่อ Lazada มาเหมือนกันครับแล้วก็มาประกอบเองเก้าอี้ก็ Lazada ครับกีตาร์ก็ Lazada แผ่นแปะด้านข้าง นี่ซื้อมาจาก Shopee อย่างเดียวเนาะไฟอะไรก็ไฟที่ตั้งนั้นก็มาจาก Lazada ครับ ก็ซื้อตอนที่มัน flash sale เนาะตอนแรกมันร้อยกว่าบาทก็ flash sale เราก็เหลือนิดเดียวไม่แพงครับ ก็ประกอบยากประกอบไม่มันใช้สายเยอะนะสำหรับ caster ใครสาย caster หรือสตรีมเมอร์ก็จะรู้ว่าอุปกรณ์ที่เรา ต่ออ่ะมันเยอะขนาดไหนเนาะ เนี่ยตอนนี้ก็จะต่อสายไมค์อยู่ครับ เพราะว่าตอนนี้ไมค์อยู่ไกลเกินเนาะเดี๋ยวก็ต้องไปถอดด้านหลังไปเสียบไมค์อีก เพราะว่ามันขวางครับ ก็เครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนใหญ่ผมจะ stream เกม FIFA Online สี่เนาะแต่ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กนี่ผมจะ stream อ่ะ พวก PUBG Mobile หรือ ROV เพราะว่าผมใช้ ซื้อ Capture Card ราคาสองร้อยบาทจาก Lazada มาเนาะก็ใช้ได้ดีเสียงก็เข้าหูฟังนะครับ ก็จะเป็นไมค์จาก หูฟัง gaming เนาะสำหรับการ stream ของมือถือแต่ถ้า stream FIFA Online สี่ ในช่องทาง YouTube ก็จะใช้คอมพิวเตอร์ครับในการ stream ก็โอเคใครอยากรู้สเปคก็คอมพิวเตอร์ก็มี Ryzen ห้า สองพันหกร้อย ครับ อาร์ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ สี่ กิกะไบต์ ครับ จอก็ของ เอ โอ ซี ครับก็ เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์เนาะอีกจอนึงก็เป็น Samsung ครับ Samsung ปกติราคาถูกๆเลยจำรุ่นไม่ได้เพราะว่าซื้อมามือสองนะครับถ้าจอพี่ก็ซื้อมามือสองนะ สองพัน นะตัวนั้นแต่ว่าตอนนี้น่าราคาน่าจะสูงครับ นี่ประกอบเป็นที่เรียบร้อยครับไมค์คอนเดนเซอร์ของเรา เก็บสาย อ่าต่อคีย์บอร์ดให้โน้ตบุ๊กแป๊บหนึ่งเพราะว่าแป้นแผ่นโน้ตบุ๊กนี่คีย์บอร์ดเสียครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งโน้ตบุ๊กของพี่ใช้มาแปดปีแล้วครับก็ แบตเตอรี่ไม่ได้มีนะครับก็เสียบเหมือนคอมเลยถ้าไฟตกก็โน้ตบุ๊กดับครับอาจจะพังได้เลยครับเพราะว่าไม่มีแบตสำรองก็ใครสนใจอยาก เป็นสปอนเซอร์ก็ แฟนเพจด้านล่างเลยครับก็มีสองแฟนเพจครับสามารถทักได้ทั้งสองแฟนเพจเนาะ แฟนเพจแรกก็จะเป็น นี่เลย เป็นแฟนเพจเกี่ยวกับการ stream พวก พับ พับ จี อาร์ โอ วี เนาะอีกแฟนเพจหนึ่งก็จะเป็น FIFA Online สี่ โดยตรงอย่างเดียวตรงเลยก็สามารถไปพูดคุยติดต่องานหรือสอบถามอะไรเพิ่มเติมได้ข้างในเลยนะครับก็พร้อมตอบทุกคนอยู่แล้วถ้ามีเวลาว่างนะครับ <laughs> นี่ นี่มีผู้ช่วยมาช่วยด้วยเห็นไหม <laughs> ของเขาจะเป็นจัดโซนห้องนอนและเครื่องแต่งหน้าเนาะของพี่จะจัดโซนคอมของพี่อยู่คนเดียวเลย นี่นี่นี่มีใช้มีใช้ กีตาร์ฟาดไปทีนึงดีไหมเนี่ยนี่หยอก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  นี่ ต่อแล้วครับสายอินเทอร์เน็ตให้โน้ตบุ๊ก ถือไม้กวาดแล้ว อาวุธประจำตำแหน่งของภรรยา <laughs> ไม้กวาดครับกับไม้ถูพื้นเนาะ ดึงเก้าอี้มาแล้ว โอ้โห ขยันจริงๆครับสำหรับคู่นี้ ช่วยกันได้ดีนะสองคนนี้ <laughs> เหมาะสมกันอย่างกับกิ่งทองและใบหยกเลย โอ้โห จัดมุมใหม่ครับกีตาร์ เก้าอี้ เอาละ เอาละยืนมองแล้ว ยืนมองแล้ว ทำอะไรกันต่อครับ ทำอะไรต่อ ทำอะไรต่อ อืม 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 คิดอยู่ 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 เกาหัวแป๊บนึง ทำอะไรดีเนาะ เราจะทำอะไรดี อืม คิดไม่ออกครับ อืม หายไปจากจอแล้ว ทำอะไรกัน ตอนนี้ก็ต่อสายไฟครับ ต่อสายไฟมาเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ ทดสอบดูว่าเราเชื่อมต่อครบทุกสายไหม โอเค เดี๋ยวไปดูกันตอนที่จัดเสร็จแล้ว โอเค ไป ก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับการจัดห้องสตรีมเกมแคสเกมของผมเนาะก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่มีไฟ อาร์ จี บี เนาะเพราะว่างบยังน้อยอยู่ครับ ก็ใครอยากสนับสนุนก็ไปติดตามที่ช่องทาง YouTube ที่ผมสตรีมเกม แล้วก็ Facebook ได้ที่ใต้ description เนาะก็อยากได้ไฟ อาร์ จี บี มาแต่งในห้องสวยๆเหมือนกันเลยครับ ก็ตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้เนาะก็มีไฟอยู่เส้นเดียว แล้วก็มี อาร์ จี บี จากเมาส์สองตัว แล้วก็คีย์บอร์ดหนึ่งอันเนาะแล้วก็มีจอสองจอ แล้วก็มีโน้ตบุ๊กในการทำงานอีกหนึ่งเครื่องนะครับ ก็ ซี พี ยู ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็ภูมิใจในสิ่งที่ตนมีก่อนครับ แต่ถ้ามีงบก็จะไปเปลี่ยนเคส ซี พี ยู ให้เป็นพวก อาร์ จี บี แบบสวยๆ อย่างที่แคสเตอร์คนอื่นเขามีกันครับ